หมื่นบ่นี่นะ
ไปอัน
บ่จะไปไปว่า
แมวนะ
ผู้เขียวนี่แหม
ว่าจะไปมัน
แต่ค่าน้ำมันก็หมดล่ะ
ค่าน้ำมันพ่อวะ
มันก็เหมือนแล้วว่าสันดอกถ้าแม่มันสีบได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดถอด ว่าสันดอก
วันนี้ วันนี้ไปก็สิขนลูกน้องไปหมดเด้บัด
ไม่ดีสิ
เอาใส่เลยใส่เออใส่นี่นะเออใส่
ไม่มีว่ะ
เหมือนละเนาะก็คนไปเหมือนสิเบจังไหนไปเหมือนละ
หลัง
มันไม่ต้องไปแล้วสองหมื่นถือพวก ตายพวกค่าน้ำมันไปแล้วตัวสองหมื่น
มันบ้านหลังเดียวก็สร้างเด้ว่าสันบ้านหลังเดียวมันก็จุกจิกเด้บ้านเจ้าของบ้านมันก็คือนั่นเด้
ได้สวยมันมาเนาะ
เอาคนเล่นอยู่หั่นละ
คืนฝนตก
กำพังขา
จนว่าฮอด
แม่น
ถวย
ตีสามข่อยสาน้ำออกจากห้อง
น่ะสวย เอา
กำพังขาถวยคนเล่น
เอาตันเต้
นะอันนี้ได้ให้ต้ม
ตัน
เอาก้อนเอา
เอาเอาเอา
เอา
แนวไหนอ่ะ
มาเส้นนี่เอา เดี๋ยวจะช่วย
ตักไปล้างมือเลย
โอ้ย อย่าชวนอยากต้องสิไปล้างมือ
โอ้ยมันอยู่มองบ่ได้ใส่ ไม่เลยวะโอ้ยเลยวะ
เอา บัดนี้มาคือเปิ้นไงเถอะเดี๋ยวเนี่ย
เสียใช้ต้มมาใช่
เตี้ย
ว่าดีต้องไปแพ้เราเสือหลาบกูเมาเป็น
มันก็ยังคอยกินเถือก
ตักไม่เตี้ยตักใส่จาน
เอา
ผู้ใดไปบอกมึง
แม่บ้าน
ไม่บอกตัวไป
ฮะ
ไม่บอกตัว
โอ้ยมากันโทรไปหาหัวปวดมันหน่อย
ก็ไปตะโดนไปเขาห้อ่งน้ำซื้อๆเนี่ย
แม หนูกลับมาพอดี